ตุ้ม สวย เรียบร้อย
Check, be careful.
นัดเดียวเน้นๆแบบ slow motion เรามายึดค่ายไปแล้วหนึ่ง checkpoint ยึด checkpoint ไป เดินทางถึงละ ลุย
Okay.
ระเบิดดูแบบ slow motion ปืนสีฟ้าสวยๆ เรียบร้อย ยึด checkpoint ได้อีกหนึ่งบรึ้นเสือชิลเรียบร้อย ยิง ยิง ยึดอีกแล้ว ไปกันเจ๊ ลุย
Normally, I wouldn't suggest we take.
หยิบออกมา ร้อนๆเลย ว้าวแช่น้ำด่วน แช่น้ำด่วน โอ้โอ้โอ้จะระเบิดแล้ว ขอน้ำหน่อย โอเค อีกนิดเดียว เปิดคาถา มองทะลุแมปแกไม่รอดแน่ จู่ล้างด่วน ล้างด่วน โอเค เรียบร้อย ตัวสุดท้าย
You inspired me.
โอเค ติดตาม ก็จะได้ปืนแล้ว ปืนใหม่ ลุย เรียบร้อย ปืนใหม่ที่เขาว่ามันหน้าตาเป็นไง เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวรอรับปืน เรายึดฐานมันกลับมาได้ละ กลุ่มจลาจลพ่ายแพ้ อืม อืม ระเบิดเลย สไลด์ next step โอเค แล้วปืนละ ปืนกล โอ้ โอเค หน้าตาใช้ได้ดูหรู ดูทองดำ เท่ดี เป็นหน้าตาประมาณนี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้า นี่คือไฮไลท์ของ Far Cry โจ